สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านไร่ภูหลวงแล้วค่ะนะคะ ก็นี่นะคะเราก็จะปลูกดอกกระเจียวกันนะคะ อันนี้นะคะ ดอกกระเจียวที่พ่อเอามาจากเพื่อนของแม่ใหญ่ละพีพันธ์นะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรเนาะนี่ค่ะ อันนี้จะเลี้ยงนะคะ จะช่วยเลี้ยงเขาบอกอย่างนี้นะคะ อันที่เป็นหัวแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปปลูกกันนะคะ วันนี้ค่ะ วันที่เหมาะแล้วค่ะนะคะ จะได้อยู่กี่หลุมแล้วก็จะทำเอ่อเลาะๆไปนะคะ ตอนนี้คุณพ่อก็เตรียมความพร้อมแล้วค่ะนะคะ ทุกคน ก็จะมีทั้งหมดนี้ค่ะ หนึ่งตะกร้านะคะ เดี๋ยวเราไปกันจ้านะคะ ทุกคน ไปค่ะต่อไปแล้วก็จะได้กระเจียวนะคะ อันนี้จริงๆกระเจียวบ้านเราก็มีค่ะ แต่ว่าอันนี้เขาเรียกว่ากระเจียวหวานนะคะนี่ กำลังแตกหน่อพอดีเลยนะคะนี่หน่อขาวๆนี่ เราก็จะใส่หลุมละหนึ่งหรือหนึ่ง หนึ่ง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 ท่อนหนึ่งงอกประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ใหญ่หน่อย แต่ว่าอันนี้ก็เล็กหน่อย ถ้ามันเล็กเกินเราก็จะใส่ สักสองนะคะ ขนาดนี้นะคะ น้อยแท้เลยค่ะ เอฟ ซี เขาเรียกว่าเล็กนะคะ เท่านี้ก้อยคุณแม่เนี่ยนี่อันนี้ที่เป็นหัว แต่ว่าอันนี้ก็ เขาเรียกว่าท่อน้ำเลี้ยงนะคะ มันจะมีน้ำด้วย นี่คุณแม่หยิกดูที่มันหล่นมาค่ะ เอฟ ซี นี่นี่ขาวขาว ขาวขาวๆก็จะมีน้ำนะคะ อันนี้เป็นน้ำค่ะนี่ หยิกดูแล้วเป็นน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันนะคะ ไปกันจ้า นี่ค่ะ ใส่หมวกแล้วไปกันค่ะ เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าแดดร้อนมากตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าๆนะคะ เดี๋ยวเราไปปลูกดอกกระเจียวกันค่ะไปเลยนะคะ Let's go นี่นะคะ แล้วก็มาถึงที่ปลูกกันแล้วค่ะ ทำเป็นหลุมๆไปก็ได้นะคะพ่อ นี่นะคะ คุณพ่อก็ทำการขุดนะคะ เราก็จะเอาถี่กันเลยไปก็ได้นะคะ ฝั่งนู้นเพราะว่าแดดร้อน
เป็นแถวมาเลยก็ได้
ค่ะ ถ้า
ก็เรียงเป็นแถวมาเลยก็ได้
เอาเรียงเป็นแถวเลยก็ได้ป่ะพี่
แล้วก็เว้นระยะห่างก็ได้
อืมก็ ก็แล้วแต่พ่อค่ะ ถ้างั้นถ้าไม่เหนื่อยขุดนะคะ ดินอ่อนล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นขุดดอกกระเจียวนะคะ เพราะว่าให้มันเลื่อมกันเลยบ่ เห็ดเป็นรูปหัวใจใช่ป่ะจ๊ะ <laughs> ไม่ต้องหรอกนะคะ ไปยังไงก็ได้หมด เดี๋ยวเราก็สามารถวางเดี๋ยวคุณแม่ก็ถือตะกร้านะคะ วางท่อนพัน เอาหัวเดียวหัวเดียวใช่ไหมพี่ เว้นระยะกี่เซนเขาบอกในนั้นน่ะ ไม่จะเป็นหรอกเนาะ เดี๋ยวมันก็เหลื่อมติดกันหมด เราก็ฝังเป็นระยะระยะนะคะ ปลูกกระเจียวก็ง่าย ได้ไหมคะพี่ประมาณเท่านี้
ถมมิดเลยเหรอวะ
ผมมิดเลย
มิดนี่เหรอวะ
ใช่ค่ะ กบๆเลยนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็จะโผล่ขึ้นเอง
ลุมยัง
ไม่ได้รู้แล้วค่ะ
เขาขุดไว้ปลูก มันไปสุด
นี่นะคะเดี๋ยวค่อยกลบเลยนะคะ นี่คุณพ่อก็ขุดนะคะเป็นแถวเป็นแนวไป เดี๋ยวคุณแม่ก็จะไปวางนะคะท่อนพันธุ์ อันนี้เราก็ไม่ได้ศึกษานะคะเราก็ฝังฝังไว้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะหน่อเขา เว้นระยะประมาณสักเอ่อยี่สิบเซนนะคะเดี๋ยวก็เลื่อมกันหมด ถ้าเขาขึ้นหน่อเดี๋ยวดอกเขาก็จะแดงสะพรั่งไปเลยนะคะ นี่ วันนี้เกือบจะห้าโมงเย็นแล้วก็ยังร้อนค่ะทุกคน ดูนะคะก้อนเมฆบาด จะสุกอยู่แล้วค่ะคนน่ะ นี่ค่ะคุณพ่อก็
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
<laughs> เป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยป่ะพี่ นี่นะคะ ก็ทำการปลูกดอกกระเจียวหวานกันนะคะสายน้ำผึ้งหรือเปล่า
แมน
ใช่ไหมพ่อ
สายน้ำผึ้งจักสิหวานปานใด
กระเจียวสายน้ำผึ้งนะคะ นู่นได้สุดขอบเลยเดี๋ยวคุณแม่ก็จะไปวาง ท่อนนะคะที่มันเป็นหัวเป็นรากเนี่ยค่ะ เอฟ ซี แบบนี้เขาเรียกว่าท่อน้ำเลี้ยงเหรอพ่อ
เลือดปุ่มปุ่มปุ่ม
ที่เป็นเอ่อปุ่มเล็กๆนี่ค่ะ
แม่นแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปวางกันก่อนนะคะเดี๋ยวให้พ่อกลบเนาะ
เดี๋ยวก็เอาอีก
เดี๋ยว
คือห่อนแท้ ใส่คือหยุดเหรอ
ยังไม่ยุคอยเปิดแล้วนะ
อ้าว วางไปเรื่อยๆครับ คือมืดแท้เนาะ
ว่าเป็นหยังมันถึกแดดมันยังสีไอ้นั่น น่าจะได้เยอะอยู่ค่ะพ่อ นี่นะคะเราก็ปลูกแล้วนะคะ ทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะ แป๊บเดียวปลูกกระเจียวนะคะเร็วมากอันนี้ก็จะทำอยู่ เอาอ้อมนะคะต้นมะพร้าวด้วย ถ้ามันโตเดี๋ยวเราก็ค่อยขุดขยายไปที่อื่นค่ะตอนนี้เราก็อาศัยว่า กินปุ๋ยกับมะพร้าวไปด้วยค่ะทุกคน <laughs> ดินมันอ่อนดีค่ะ แล้วก็ตรงนู้นนะคะก็จะได้เยอะอยู่แล้วก็เอาเรียงเรียงทีๆเลย ประมาณสักสองคืบนะคะแล้วก็วางวางนะคะ ไป นี่คุณพ่อกบนะคะเดี๋ยวก็จะขึ้นแล้วค่ะต่อไป แล้วก็จำได้นะคะอันนี้ได้ทั้งหมดกี่ต้นนะ แต่เอาจริงๆเดี๋ยวเราก็ซื้อมาปลูกให้มันทั่วต้นมะพร้าวนะพ่อ
เออ
ให้อ้อมต้นมะพร้าวทุกต้นนี่โอ้ย ถ้าไม่ได้ยังไรเดี๋ยวค่อยซื้ออีกนะคะ
ต้นละ ห้าหลุม
ต้นละห้าหลุมก็มันก็จะเป็นวงกลมนะคะเวลามันขึ้นมา
ออกดอกงามเลย
ออกดอกก็แดงสะพรั่งค่ะคิดว่ามันน่าจะออกนะคะ ถึงแม้มะพร้าวจะโตมันก็ออกนะคะอ้อม เดี๋ยวถ้ามาไอ้นั่นเดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันอีกทีนะพ่อถ้ามันโตใหญ่เนาะถ้ามะพร้าวโตใหญ่ เดี๋ยวเราก็ขุดเอาพันธุ์ไปขยายที่อื่นได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเออจะได้กินหรือเปล่าไม่ต้องคิดนะคะ เอฟ ซี ปลูกไปเลย <laughs> จากฟังฟังไว้ปลูกปลูกนะคะปลูกทุกวัน
ฟังฟังไว้
นี่ ของหมอภูก็อยู่โซนทางหน้านะคะมี บางทีคุณแม่อาจจะเอาไปเอามาขุดไว้อ้อมๆต้นมะพร้าวก็ได้ค่ะเพราะว่าเราเอาบงไว้อยู่
ออกแล้วเหรอ
ก็ออกก็เอามาได้เพราะมันยังสั้นๆอยู่ นี่นะคะฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะนะคะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ